สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้มา Cover Fire กันต่อนะครับ ไปลุยนะ กับ episode ห้านะครับ Hidden Lap นะครับ ลุย ก็ให้กำจัดศัตรูนะครับ แล้วก็สาม headshot นะ แล้วก็ให้เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ต้องไปลองดูกันเข้าข้างในแล้วนะครับ ผมอยู่ข้างล่างนู่นนะ เอ้า อ๋อ ขึ้นมาข้างบน วิ่งมาอีกสองครับ อืมด่านแรกไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ perfect ไปนะ ถ้าแบบไม่มีแบบเวลามาคอยเร่งเรานะ ผมว่าก็ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับแบบ แต่ถ้าแบบด่านไหนที่ว่ามีเวลาเร่งด้วยเนี่ย ลำบากนะครับ ต้องแบบแข่งกับเวลานะครับ ด่านสองครับ โหนี่พี่โดนนี่นะ ก็จะศัตรูนะครับ เนี่ยแล้วก็เสร็จภารกิจภายใน สามสิบ วินะครับ แล้วก็เหลือ อันนี้เหลือเลือดนะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าโดนยิงเยอะ ลุย อุ้ยย้ายที่หลบนะครับ โอ้โห มายิงจ่อๆเลยอุ้ย ผ่านพอดีเลยเหรอ ตอนแรกกำลังมองเวลาว่าจะพอหรือเปล่านะครับ ผ่านพอดีเลยนะ รอดไปนะครับ ลืมเรื่องเวลาไปเลย แล้วก็มัวแต่ไปจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับ ไปครับ ด่านสามครับกำจัดศัตรูนะครับ แล้วก็ฆ่าศัตรูในหนึ่งนัดนะครับ สองศัตรูในหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็สาม headshot นะครับ ไม่รู้ว่าต้องไปหาจังหวะการยิงหรือเปล่านะ คือแต่ถ้าแบบเขายืนซ้อนกันเลยนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ถ้ามันมีแค่แบบจังหวะเดียวที่เขายืนซ้อนกันนะอันนั้นนะ จะเล่นค่อนข้างยากนะครับ ไป โอ้นี่ไงนี่โอ้โหมันมีแค่จังหวะเดียวจริงๆด้วย ผมบอกแล้ว อุ้ยได้พอดีเลย ได้มาตัวที่สามพอดีเลยนะครับมาเดินซ้อนกันพอดี บึกเข้าไปนะครับ ได้ตัวที่สามพอดีเลยนะนะครับ ไปครับด่านสี่ครับ กำจัดศัตรูนะครับ ฆ่า <coughs> ศัตรูสี่ตัวนะครับแล้วก็ มันมีอะไรครับ อันนี้อันนี้ไม่มั่นใจนะ เอไอ front front assault เนี่ย แล้วก็ ยิงหัวนะครับสี่นัดนะครับ front assault ตรงไหนคือ front assault อุ้ย นี่ไงนี่ไง ไอ้ตรงนี้คือ front assault โอ้ยฆ่าสี่ตัวไม่ได้ยากหรอครับ เดินมาเป็นขโยงเลยโอ้โห ผมก็คิดว่าตรงไหนมันคือ front assault นะครับ ด่านห้าครับ cargo area นะพื้นที่ cargo นะครับ กำจัดศัตรูนะครับแล้วก็ แค่สามแม็กนะสาม magazine นะครับ แม็กหนึ่งก็มีอยู่เท่าไหร่ ยี่สิบกว่านัดไม่ถึงสามสิบนัดเนาะ แล้วก็ผ่านด่านภายในสี่สิบวินะครับไป ต้องยิงน้อยๆ เฮ้ยกระสุน ตอนนี้อยู่ในแม็กที่สองนะครับ ไอ้ที่รีไม่เกี่ยวนะ รีกระสุนไม่เกี่ยวนะครับ เอาผ่านแล้ว ใช้ไปสองแม็กเอง ที่รีกระสุนไม่เกี่ยวนะครับ แม็กหนึ่งเท่าไหร่สามสามสิบนัดใช่ไหม อันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นแหละ แต่รู้สึกว่ายิงทีหนึ่งอ่ะจะออกไปประมาณสี่นัด สามนัดสี่นัดประมาณนี้นะครับ กำจัดศัตรูนะครับแล้วก็ห้ามให้ ห้ามให้ส่งสัญญาณนะ คือ ไปเจอไปเจอเพื่อนเรานะครับห้ามห้ามให้เขาส่งสัญญาณนะครับแล้วก็ เก็บสอง headshot นะครับไป อันนี้ไม่มีเวลานะ นี่เพื่อนเราอยู่ตรงนี้นะครับเขียวๆนี้นะ โห แต่ผมว่าฝั่งนี้มันมีคนเดินอยู่ เอาข้างบนอยู่แล้วกัน เฮ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้โหนี่มันบังเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ต้องฆ่าให้หมดก่อนนะ ไม่ได้สามดาวนะครับ มันมีไอ้เกาะไอ้ไอ้อันนี้บังอยู่ นะครับยิงยิงไม่โดนได้ไหนปะ ต้องรอให้แบบเขาเลือดออก กลายเป็นจุดที่ยิงยากนะเพราะเราไม่เห็นไม่เห็นเป้านะ <coughs> ถูกตรวจพบนะแต่ก็ได้ผ่านด่านสองดาวนะไม่เป็นไรนะ ห้ามให้ตรวจพบนะครับถ้าอยากเก็บสามดาวนะครับ ด่านเจ็ดครับ ก็กำจัดศัตรูนะครับแล้วก็ ใช้แค่สามแมกกาซีนนะครับ เนี่ย แล้วก็ฆ่า สามศัตรูนะครับ Explosion เหรอ ไม่มั่นใจนะไป ต้องไปลองก่อนนะครับจะได้รู้นะว่าคืออะไรนะ หืม เนี่ยเห็นปะ ผ่านได้สองดาวอะ Explosion ตำแหน่งอยู่ในตำแหน่ง งานแปดครับ กำจัดศัตรูภายในสี่สิบ วินะครับแล้วก็เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไป โอ้ สี่สิบวินะครับต้อง ไปไวๆนิดนึงนะครับ เกินไปนิดนึงครับ เกินสี่สิบวินะ ด่านเก้าแล้วครับ เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะศัตรูนะครับแล้วก็ดีทอยนะ ระเบิดเคลี้ยงนะครับ ต้องรอให้เขาเคลี้ยงระเบิดก่อนใช่ไหม ไม่รู้ใครจะเคลี้ยงนะ ยังไม่เจอคนเคลี้ยงระเบิดเลยครับ ยังไม่เจอคนเคลี้ยงระเบิดเลยเห็นไหม คือต้องรอต้องรอให้เขาเคลี้ยงก่อนอะ ต้องรอให้เขาเคลี้ยงระเบิดครับเราไปยิงก่อนนะ ไปครับด่านสิบครับ หูเข้ามาข้างในแล้วนะ แลบศูนย์สามนะครับ นี่เอาอีกแล้ว ค่าสองศัตรูวิท เอ็กโพชั่นนะครับ แล้วก็เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เขาคิดว่าเราน่าจะโดนเยอะนะต้องใส่ไม่มีที่หลบนะครับ จะศัตรูไป Explosion นี่คืออะไร คนนี้เคลี้ยงระเบิดดีจังเลย เคลี้ยงดีจังเลย ด่านสิบเอ็ดนะครับ เสร็จภารกิจภายในสามสิบห้าวินะครับแล้วก็เหลือเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำจัดศัตรู ลุยครับ โอ้ยโดน เฮ้ยอะไรอะ ส่งโดนไปลุยเหรอ อยู่ดีงงเลยครับขึ้นไปอยู่ข้างบนเฉยเลย เป็นปืนข้างบนอ้าวตอนนี้ขึ้นไปแรงสิบเอ็ดแล้วนะครับ งงเลยนี่ กำลังจะซูมคิดว่าเป็น sniper กำ <coughs> ลังจะซูมเลยนะ ตาสิบสองครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ headshot นะครับ ไปครับ ลุย โอ้ยจะหมดอยู่แล้วโอ้เติมแล้ว เข้าไปข้างในครับ โอ้ย ด่านนี้ไม่ยากนะครับ เราจะเดินตามเกมนะ ตัวนี้ skill ใกล้ได้ up นะครับตัวนี้ ด่านสิบสามครับเดบิทครับ กำจัดศัตรูนะครับแล้วก็อ๋ออันนี้เป็น sniper นะครับ ฆ่าสองศัตรูครับในการยิงหนึ่งนัดนะครับแล้วก็สี่ headshot นะครับ ไม่มีเวลาจำกัดนะ ลุย โอ้ โห เฮ้ย โอ้ได้พอดี มา เป็นคู่สุดท้ายพอดีนะครับที่วิ่งมานะครับ ตอนแรกคิดว่าจะหายิงสองตัวในหนึ่งนัดจากไหนนะ เป็นช่วงท้ายพอดีนะครับวิ่งมาให้เรายิง ด่านสิบสี่ครับ กำจัดศัตรูนะครับ แล้วก็ ฆ่าห้าศัตรูนะครับ Front Assault นะ แล้วก็โหเจ็ด headshot นะครับ ลุย โอ้ยข้างบนเพียบเลย เฮ้ย รีไว้ก่อนนะครับ คล้ายๆว่า จะเป็นการแบบช่วงช่วงที่เราเดินยิงนะครับไอ้ Front Assault นะ ช่วงที่เราเดินแบบกำลังเดินหน้ายิงนะครับ ให้เก็บศัตรูตอนนั้นนะให้ได้ห้าตัวนะครับ ลักษณะลักษณะของโหมดเขานะ เป็นการเดินยิงนะครับ เมื่อกี้ผมสังเกตอยู่ว่ามันคืออะไรนะ Final Boss นะครับ กำจัดครับ Mutant นะครับแล้วก็ฆ่าสิบแปดศัตรูนะครับสิบ headshot บอสนะครับ ลุย เฮ้ย ตรงนี้มีแค่สองตัวเอง โอ้โหมีลงข้างล่างเลย ตอนนี้ลงลิฟต์มาโอ้โหเพียบเลยครับ โอ้ย โอ้ตายแล้ว โอ้ยเลือดเราจะหมด ผม cover เลือดเราเลยนะครับ คือเราต้องไปยิงไอ้นี่ด้วยสิอ๋อแม็กนึงมีสามสิบสามนัดนะครับ เราต้องยิงเราต้องยิงศัตรูตอนลิฟต์มันเลื่อนลงนะครับ มันจะยากตรงที่เราแบบ เก็บเก็บ เก็บไม่ได้นะครับ ตัวตัวที่เราพลาดไปนะครับ อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย mutant นะครับ เอา เฮ้ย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  เอาตายแล้ว เห็นไหมเรากำจัดอันนี้ได้แต่ พวกศัตรูเนี่ยเราเก็บไม่ครบสิบแปดตัวนะครับเห็นไหม เพราะเราพลาดช่วงลงลิฟต์ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้ไอ้ตอนที่สู้กับบอสเนี่ย เห็นปะ เก็บไม่ถึงนะครับเมื่อกี้ผมมองน่าจะได้อยู่ประมาณสิบกว่าตัวเองนะ สิบกว่าตัวนะครับเพราะยิงหัวเนี่ยน่าจะยิงไม่ทุกตัวนะครับน่าจะอยู่ประมาณสักสิบสามสิบสี่ตัวประมาณนี้ น่าจะพลาดไปสี่ตัวนะครับน่าจะต้องยิงทุกตัวนะครับถ้าจะผ่านเก็บด่านนี้ให้ได้สามดาวนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บนะครับ มีการใช้ยาไปหนึ่งรอบด้วยนะ โอ้โห วันนี้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะขอเก็บของรางวัลหน่อยเมื่อกี้จบ ด่านเมื่อกี้นี้ที่ เฮ้ยได้ character ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ค่อยเก็บนะครับ นี่ผมให้ดูผ่าน ด่านห้า episode ห้านะครับที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะส่วนส่วนด่านที่ผ่านๆมาผมก็ไปไล่เก็บนะครับ ส่วนมากตอนอ่านนี้ก็จะอัด ครั้งแรกที่เล่นเลยนะครับว่าจะผ่านได้ขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ผมไปไล่เก็บแล้วครับก็เหลือด่านสี่นะครับตอนนี้เหลืออีกด่านเดียวก็จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยไปตามเก็บนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ Cover Fire ครับตอนนี้มาเดินเดินทางมาถึง episode ห้าแล้วครับ Hidden Lab นะครับ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ UTriedGamer ครับแล้วเจอกับ Cover Fire episode หกนะครับคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ